สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นดวงความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะ ประจำเดือนพฤศจิกายนปี 2565 นี้นะคะ เป็นพลังงานรวมนะ แล้วก็อาจจะตรงในบางช่วงของคลิปนะคะนะหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะว่าความรักของชาววันเสาร์นะในช่วงเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง ขอเช็คพลังงานหลักตัวตนของคุณกันก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะ มาค่ะ Temperance ค่ะ 2 เหรียญ คุณลังเลใจหรือว่าคุณแบบ ไปเจอกับคนที่เขาแบบดูลังเลใจดูกักกักเราอะ ความสัมพันธ์นิ่งๆนะคะ ไปไปกลับกลับมามาหายหายหรือเปล่านะคะ คนที่คุณเจอนะตอนนี้หรือคุณรู้สึกว่าคุณเจอกับ คนเจ้าชู้ คนเจ้าเสน่ห์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ในตอนนี้หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยแหละที่แบบช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็ยังรักความเป็นส่วนตัวอยู่ หรือว่า ยังชอบที่จะแบบ อยู่คนเดียวโลกส่วนตัวสูงอย่างนี้ก็ได้ แล้วคุณก็มีช้อยมีตัวเลือกนะคะ เข้ามาให้เลือกก็ได้นะ แล้วก็อาจจะคุยบ้างหายไปบ้างอะไรอย่างนี้นะพลังงานของคุณ มีคนไปไปกลับกลับมามาหายในความสัมพันธ์ค่ะ หรือคุณอาจจะคุยกับคนที่อยู่ห่างไกลกันได้ด้วยนะคะ มีพลังงานของชาวราศีกัน ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แล้วก็ชาวธนูนะคะ ขอดูสิคะความรักของคุณเป็นเช่นไรบ้างเอ่ย ความรักของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ความรักของคุณในช่วง นี้ น่าจะเป็นในเรื่องของความพิศวาสสิเนหา ในเรื่องของ แรงดึงดูด เรื่องของ 18 บวกอะไรอย่างเงี้ยนะที่โดดเด่นขึ้นมานะ7ไม้อาจจะมีการบล็อกกันก็ได้นะคะ หรือมีการพยายามในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นตัวเราอะที่พยายามในความสัมพันธ์มากๆนะคะ เหมือนคุณน่ะยอมลดอีโก้ของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้ได้ด้วยนะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ คุณอาจจะมีตัวเลือกนะคะ หรือเจอกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นรักออนไลน์นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ แต่นกเห็นถึงแรงดึงดูดนะคะ ที่ มากมายนะในความสัมพันธ์นี้นะ The Devil ก็คือแรงดึงดูดคุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้นะเป็นคนที่แบบมีแรงดึงดูด มากๆเลยอะนะ มีความปรารถนาอะไรอยู่ในนั้นนะคะก็จะมีชาวราศีมังกรด้วยเนาะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของเขากันหน่อยนะคะคนคนนี้คนที่คุณนึกถึงอะค่ะ นะขอดูพลังงานของเขานะคะ The Lover นะคะเขาก็เป็นคนที่ มีเสน่ห์นะคะอาจจะมีช้อยหรือตัวเลือกเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะ สี่เหรียญอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่หรือว่าเป็นคนที่แบบ เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเก่งนะคะหรือเป็นคนขี้กักก็ได้นะห่วงพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ อาจจะเรียนดีเรียนเก่งหรือใฝ่หาความรู้อยู่เสมอก็ได้คนคนนี้นะชอบเรียนรู้อะไรอยู่เรื่อยนะคะเรื่อยๆเลย เด็กถือดาบค่ะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ Judgment นกมองว่าเขาเป็นคนที่แบบ เชื่อในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะขึ้น Judgment น่ะ เขาอาจจะแบบขอให้เจอคนที่ใช่นะคะหรือเขายังเชื่อว่าเขาจะเจอคนที่ใช่ก็ได้นะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ความรู้สึกที่เขารู้สึกกับคุณนะคะ นี่ มีการบล็อกกันหรือเปล่าเนี่ยนะเจ็ดไม้ หรือคือ เดี๋ยวเขาก็พยายามกับคุณเดี๋ยวเขาก็นิ่งไปอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะหนึ่งเหรียญนกมองว่าเขาก็รู้สึกว่าคุณแบบเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณก็เป็นคนที่เขาให้ความสนใจอะแต่เจ็ดถ้วยอะเหมือนกับ เขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ยังดูจับต้องไม่ได้นะคะหรือ ตัวเขาเองเนี่ย ยังไม่ค่อยเปิดใจให้กับเราก็ได้นะทำไมถึงรู้สึกว่าใช่หรือว่ารู้สึกว่าเราสำคัญแต่ยังปิดกั้นนะคะทางความรู้สึก อาจจะด้วยความที่เขาอาจจะเจอนะคะ ความรักในอดีตนะคะที่เคยทำร้ายเขามานะคะทำให้เขามีกำแพงนะหรือคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันได้ด้วยนะคะขึ้นไนท์ถือเหรียญเนี่ยชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะพลังงานก็ขึ้นมา คุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันแล้วเขาอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นไปได้เหรออะไรอย่างเงี้ยมันมีความสับสนหรือว่าความฟุ้งซ่านอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทิศทางความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงนะ ก็เหมือนกับ น่าจะเป็น แนวโน้มนะคะที่จะเกิดขึ้นนะ เพื่อคุณจะได้นำไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ได้นะคะ ว่าจะยังไงต่อนะ อาจจะเป็นแนวทางนะคะ ขอดูค่ะว่าแล้วทิศทางความสัมพันธ์เนี้ย จะเป็นเช่นไรบ้างคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ไพ่แนะนำคุณด้วยนะคะเนาะขอดูนะว่า ทิศทางความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Empress นะคะ8เหรียญ4ดาบ นกมองว่า มันจะมีช่วงที่คุณและเขาเนี่ย อาจจะนิ่งกันไปเงียบกันไปนะคะ ต่างคนต่างไปทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเองเพื่อคิดทบทวนนะคะว่าจะเอาไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณและเขาอะ ถอดใจหรือว่าแบบอาจจะแบบหันหลังให้กันอะนะ เพราะว่า9ดาบกับ4ดาบมันเป็น5ดาบอะนะ ความเห็นไม่ตรงกันนะคะ หรือความเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์ก็ได้นะ เหมือนกับ นะมันมีช่วงที่สับสนในตัวเองอะนะนกขยายไพ่ออกมาก็เป็น2ดาบอีกแล้วนะ อาจจะมีช่วงที่นิ่งกันไปนะคะ ต่างคนต่างไปทำงานนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองแบบ จะต้องทำอะนะ แต่ก็ยังมีกันและกันในใจเสมออะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนกขอดู Justice หน่อย The Wheel of Fortune โอเค คุณและเขาจะได้กลับมานะคะ จะได้กลับมาเคลียร์ใจกันอยู่ว่าจะยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณและเขาสับสน หรือมีการที่แบบต้องนิ่งเงียบหายกันไปละค่ะ แล้วก็รอเวลาเพื่อที่จะวนกลับมาในความสัมพันธ์นะ ขึ้นThe Lover เนี่ยแรงดึงดูดนะคะ ความรัก นะคะ หรือ คนที่ใช่หรือเนื้อคู่พรหมลิขิตเนี่ยนะคุณและเขาเป็นพรหมลิขิตของกันและกันอย่างแน่นอนนะ คือต้องวนกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง The Sun และจะเป็นการที่วนกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ในทิศทางที่ดีด้วยนะคะนะ ก็ The Sun อะชัดเจนนะคะ คือรู้สึกเลยว่าใช่ละนะ การที่ต่างคนต่างไป อยู่กับตัวเองนะคะ รู้ความรู้สึกของตัวเองก็ จะได้รู้ใจของตัวเองมากขึ้นว่าคนคนนี้แหละใช่คือคนที่เราอะอยากจะ อยู่เคียงข้างเขาหรือให้เขาอะมาเป็นคู่ชีวิตของเราอะไรประมาณนี้คือเหมือน กลับไปนะคะ เพื่อที่จะรู้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ทั้งคู่เลยนะ ขอดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ The Hierophant นะคะ การให้อภัยนะคะ Nine of Cups การเริ่มต้นใหม่จะเกิดขึ้นนะคะ ใครนะคะที่มีการหันหลังให้กันไปนะ หรือ นั่นแหละนะแปะถ้วยห่างเหินกันไปนะ ก็จะมีการให้โอกาสกันนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กันในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งไพ่บอกต่างคนต่างก็ยังเอากันออกจากหัวไม่ได้นะ ต่อให้แบบบางคนอาจจะบล็อกกันไปก็ได้นะ หรือว่าเป็นการปิดกั้นกันทางความรู้สึกก็ได้นะ แต่ก็ยังมีความฟุ้งซ่านนะคะ คิดเกี่ยวกับเรื่องของกันและกันอย่างเงี้ยอยู่ในหัวตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณต้องใจดีมากๆนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ คุณต้องใจกว้าง คุณต้องใจเย็น คุณต้องให้อภัยมากๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้ มันก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ไพ่บอกอย่างนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ ยังไงก็ขอให้คุณนะคะ สุขสมหวังนะคะ ในเรื่องของความรัก นะคะ แล้วก็ ใครสนใจนะคะ เช็คดวงส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของคุณเองก็สามารถนะคะแอดไลน์มาได้ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ